สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือ 1 เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH นะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Yulgang Mobile ยุทธภพเลือดใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็คลิปที่แล้วนะที่เราพยายามทำเขาเรียกอะไรเหล็กหลอมไปใช่ไหม500 อัน แต่มันทำไม่ถึงเว้ยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมก็ปล่อยมันฟาร์มไปเรื่อยแล้วก็เก็บของมาทำไปเรื่อยก็ได้อาวุธมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ได้อาวุธมาทั้งหมด20 อัน อันนึงเนี่ยมันจะได้อยู่10เหล็กหลอมใช่ไหมหมายความว่าผมจะได้มา200เหล็กหลอมถ้าผมทำทั้งหมดนี่ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่333เหล็กหลอมแสดงว่าผมจะมีพอ500พอที่จะเอาไปอัพคลาสโอเค เรามาบวกกันก่อนเลย เสริมพลัง แล้วก็ บวกกันก่อนเลย เดี๋ยวนะ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราจะบวกกันไปอย่างรวดเร็วผมจะบวกทิ้งไว้ที่ประมาณ6แล้วกันทุกอันเลยอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะฮะตอนที่ทำเสร็จนะครับ อ่ะตอนนี้เหลืออยู่2ชิ้นแล้วจะเสร็จแล้วจะครบแล้ว เหมือนมันแกล้งผมอะยัน30กว่าใบทำอาวุธ20อันไม่ได้ ขึ้นแล้ว ยัน30กว่าใบเลยนะทำอาวุธ20อันเกือบไม่ได้ งงเหมือนกัน เหมือนเกมมันแกล้งอะ <laughs> ยันหมดแล้วมั้งเนี่ยยันข้ามเราหมดแล้ว1 ไป 3สีทองหมดแล้ว <coughs> เดี๋ยว1 ไป 3สีแดงไม่ค่อยอยากจะใช้มันเท่าไหร่อ่ะ บวกเป็น4กันแล้วกัน ถ้า1 ไป 3สีแดงมันแตกแล้วมันลดมันไม่หายแต่สีทองเขาแตกแล้วมันหายเอ้า แต่มันไม่ติดไง โอ้แล้วขึ้นมา4เนี่ยเห็นไหมเหมือนมันแกล้งอ่ะ ขึ้นมา4แล้วยังขึ้นมา6อีกอ่ะขึ้นมา1ขั้นแล้วก็ขึ้นมา2โอเค มา เริ่มตั้งแต่อันแรกกัน ไม่ต้องไปสนใจ option มันฮะเพราะว่าเราเอามาบวกแตกอยู่แล้วไปอันแรกเอาติดเอกโอ้ จะบ้า ติดเฉยฮะ <laughs> บวก damage 1บวก damage 1แตกไป อย่าให้เสียเวลาอันที่2ก็แตกไปดิ20อันแล้ว <coughs> เอาติดอีก อ่ะ30อัน40อัน เอา40อันแล้วนะ50อัน60อันนี่70อัน มา70แล้ว80อันนั่น90อันนี่100ฮึบน่ะ100แล้วเหลืออีก10อันวะ110 120 130ที่จริงเราต้องการแค่170ประมาณ170อัน140 150แต่เราทำเผื่อไงเราก็เลยทำมา20อัน ให้ได้200อันอ่ะไม่นับแล้วบวกไปเลยเสียเวลา รู้สึกว่ามันช้าเหลือเกิน <coughs> อุ๊ยอันนี้ทำไมออฟดียังวะออฟวิแต่อันสุดท้ายเป็นภายใน <laughs> เกือบใช้ได้แล้วเนี่ย แต่ที่จริงแล้วมันต้องวิ28เว้ย ถึงจะสุดปอกโอเค โหของเพียบเลยเก็บไม่ได้ มาเรามาดูกันฮะนี่มี533อัน ก็เราจะสามารถอัพคาร์ดได้แล้วเดี๋ยวผมขอทิ้งตี้ไว้ก่อนให้เขาตีไปก่อนผมไปอัพคาร์ดก่อน ไม่รู้ว่าจะอัพได้เลยไหม อะไรเนี่ยเอาชนะผี บ้านาคบ้าผีคุก นาคบ้า ผีคุกคืออะไร ไอ้พวกนี้แหละอ่ะตีไป300ตัวฮะอ่ะ <laughs> ตีนาคเสร็จแล้วไม่ต้องไปตีกวางอีก301ตัวมึงจะ301ทำไมวะ มันก็ไม่300ไปเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะผมมีตี <coughs> โอ้ยโทษทีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายผมมีตีกวางอยู่ตรงนี้ ตีด้วยกันได้ไหม ได้เพิ่มไหมเนี่ย ได้เยอะกว่าปกติปะ หรือว่าได้เท่าเดิมปะ ไม่รู้อะ ตี้ตีกวางมันมีกี่คนเนี่ยตี้เขามาขอผมตี้บ่อยมากผมก็เลยตี้ไปเดี๋ยวนะ ไข่นุ้ย ไข่แลน ไข่นุ้ยไข่แลน มีกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวเช็คตี้ก่อน มันมีคนชอบขอตี้มาแล้วมาดูดผมก็เลยไม่ปิดตี้ไว้ แล้วที่เหลือไปไหนหมดเนี่ย ที่เหลือไปไหนหมดอะ ไข่นุ้ย มีไข่นุ้ยคนเดียวอยู่ ไม่รู้ว่าที่เหลือไปไหนหมดอะ อ่ะเดี๋ยว เก็บ quest ไปก่อนแล้วกันช่วงนี้อ่ะครบแล้ว <coughs> ต้องไปตีอะไรอีกเนี่ย ไปสิ ไม่ต้องตีแล้ว เหลืออะไรอีก ส่งมอบเอ้าก็ส่งมอบไปสิ สิ่งของเอ้า อะไร สิ่งของที่ส่งมอบไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอได้ยังไง คุณเต็มใจที่จะให้วิญญาณ สว่างใส มากเช่นนี้แก่ข้าเหรอฮะ ส่งมอบวิญญาณสว่างใสอ๋อ เชี่ยแล้วไง ไหน เดี๋ยวนะ200อัน ผมมี121อัน เอ้ยแต่ว่าสว่างใสมันไม่ต้องบวกก็ได้นี่ใช่ไหม ผมดูซิมีใครขายไหมเนี่ยผมขี้เกียจ ทำแล้วเนี่ย โอ้ แล้วก็ไม่บอกว่าต้องมีสว่างใส ขาดอีก80อันสว่างใสเนี่ย แล้วกี่อันเนี่ยมันถึงจะได้สว่างใสเนี่ย